เขาถามบอกว่าการทำสมาธิบ่อยๆมีผลต่อการท่องจำไหมครับ
มันคำว่าทำสมาธิไม่เกี่ยวกับความจำ ความจำนี่คือจำอะไรก็ช่างมันแต่เวลาทำสมาธิคือให้จิตตั้งมั่น คือทำให้จิตสงบทำให้จิตตั้งมั่นอันนั้นคือสมาธิอันนั้นคือหลักของจะไม่ไหลตามอาการอารมณ์ความรู้สึกเรามีความตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอ่ะ จริงไหมไม่เกี่ยวกับความจำหรอกความจำนี่คือจำได้ไหมรู้มันเป็น สัญญา มันเป็นสัญญา และสมาธิก็คือสมาธิคือความตั้งมั่นไง มันไม่กระทบกันหรอกมันคนละองค์กร ห้ามก้าวก่ายกัน
คำถามจากคุณธรรมพิชิตชัยนะคะมหานิกายธรรมยุตนิกายแตกต่างกันอย่างไรสีผ้าที่นุ่งห่มแบ่งแยกนิกายหรือไม่ครับ
นิกายเกี่ยวกับนิกายเนาะ โอ้นิกายไหนก็ใจนี่แหละ อย่าบอกว่าเงินกายนะ <laughs> นิกายไหนก็เอาใจ ฝึกด้วยใจนิกายไหนก็มีใจ เราฝึกใจ ศีลสมาธินี่คืออบรมใจ การตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจก็ฝึกใจ ถ้าใจมันตรงกันแล้วถ้าใจมันตรงกันแล้วเห็นด้วยใจใจซึ่งใจใจสื่อถึงกัน นิไหนก็ไม่สำคัญ ไม่เกี่ยวกับนิกายหรือว่ายังไง แต่คำว่าใจเข้าถึงใจจริงๆอาศัยกำลังศีลสมาธิปัญญา ที่จะผลักเอากิเลสอาการความรู้สึกอารมณ์ที่มันมากระทบออกได้ก็อาศัยใจ กิเลสก็อยู่ในใจ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกามราคะวิภวตัณหา อยู่ในใจหมด ทุกตัวของกิเลสก็อยู่ในใจแล้วเรามาปฏิบัติคือมาเปลี่ยนนิสัยมาเปลี่ยนทัศนะของตัวเองเปลี่ยนทัศนคติตัวเองปรับจูนอคติออกคือให้อย่าให้มันมีอคติต่อใจ ถ้าเราไม่มีอคติต่อใจตัวเองเราก็ไม่สามารถที่จะไปมีอคติต่อผู้อื่นคือเห็นตามความเป็นจริงในขณะมันเปลี่ยน นิกายไหนก็ตามนิกายไหนก็ไม่มีไม่เหนือใจหรอกถ้ามีสติรักษาใจใจก็บริสุทธิ์ใจก็จิตก็เป็นอิสระ ไม่เกี่ยวกับนิกาย
คำถามสุดท้ายจากคุณทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าสำหรับคนที่คุณรักนะคะจิตฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกควรแก้ไขอย่างไรครับ
คืองดไง <laughs> คือเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วรู้สึกตัวทั่วพร้อมเราอยู่กับลมหายใจดีกว่า อย่าไปชำเลืองอย่าไป ชำเลืองในสังขารอย่าไปอยู่กับสังขารหรือความคิด แล้วเห็นว่าความคิดมันก็ไม่มีโทษหรอกถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิด ถ้าเราไปยึดในความคิดมีโทษแน่นอนคือทุกข์ถ้ามันคิดก็เห็นมันคิดปกติ ความคิดไม่มีโทษแต่ถ้าไปยึดในความคิดมีโทษ เราต้องทำให้มันปกติไง มันไม่ปกติหรอกสังขารน่ะทำให้ตัวปกติรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับลมหายใจทุกขณะอันนี้คือรู้สึกตัวทั่วพร้อมจริงๆรู้เท่าทันในอารมณ์กระทบอย่าไหลไปเปลี่ยนยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น ก็โอเคไง เราคอยสังเกตใจตัวเองชำเลืองไหมเห็นบอกว่าชำเลืองใจไม่เกี่ยวกับนิกายหรอกคนนั้นปฏิบัติไม่ใช่ว่าคนไม่เคยดีมาก่อนแล้วคือมาปฏิบัติจะไม่ดีต้องอย่าเอานิสัยเดิมมาใช้สิ พอเปลี่ยนนิสัยใหม่คือมาเปลี่ยนสันดานตัวเองมาปฏิบัติธรรมคือเพื่อจะเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนทัศนคติตัวเองปรับจูนให้มันเป็นปรารภธรรมความ ปรารภความเพียรเนืองๆคือเพียรรู้ตัวเองเพียรรู้สึกตัวเองเพียรรู้แก่ใจตัวเองรู้เท่าทันในอารมณ์ตัวเองคือไม่ฟาดงวงฟาดงาคือปรับปรุง ตัวเองอย่าไปปรับปรุงคนอื่นมันไม่ค่อยโอเคปรับปรุงตัวเองอะคือรู้แล้วแหละว่าตัวเองทำอะไรไว้ ดีหรือชั่วก็ตามถ้ามันชั่วเราก็ละ เปลี่ยนละชั่วมาทำดีถ้ามันดีแล้วเราก็เจริญคือทำเพิ่ม แค่นั้นเราก็ อยู่กับคุณงามความดีตลอดนั่นคือปรารภความเพียรหนึ่งเพียรมีสติเพียรรู้สึกตัวเพียรละ อกุศลแค่นั้นเองจิตก็เป็นสัมมาทิฏฐิแน่นอนญาณทัศนะโสดาบันมีหวัง ทุกคนจริงๆ